เริ่มต้น EP 3 นะครับซีรีส์ได้เล่าย้อนกลับไปที่งานปาร์ตี้ในคืนนั้นเจนนี่พยายามเดินตามหาคริสแฟนหนุ่มของเธอแล้วภายในงานเธอได้หยุดคุยกับสกอตหนุ่มขาพิการนะครับที่คริสน่ะเคยเดินชนเขาจากนั้นพีทเพื่อนของทอมก็ได้ขับรถมารับเจนนี่ที่งานปาร์ตี้นั้นจริงๆแล้วหลังจากที่พีทได้มาส่งเธอกลับที่หน้าทางเข้าหมู่บ้านนะครับคืนนั้นทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดีเจนนี่กำชับเขาว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับพ่อเป็นอันขาดก่อนจะส่งจูบให้กับพีทแทนคำขอบคุณและบอกลากัน จากนั้นพีทก็ได้แอบเข้ามาทางประตูทางเข้าที่ไหนสักแห่งนะครับด้วยท่าทางที่มีพิรุธแล้วในวันที่ 3 ที่เจนนี่หายตัวไปทอมเล่าให้พีทฟังเรื่องที่เขาไปที่บาร์เฮเว่นมาแต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มมากนักเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าเจนนี่จะไปที่อโคจรแบบนั้นจริงๆตอนนี้ทอมกับพีทนะครับทำได้แค่รออยู่ที่สถานีรถไฟเพราะตอนนี้รถสกูตเตอร์ของคริสก็จอดทิ้งไว้ที่นี่ด้วยและก็ยังมีตั๋วเดินทางอีก2ใบที่ยืนยันว่าเจนนี่เคยมาที่นี่และนั่นก็คือข้อมูลทั้งหมดที่พวกเขามีตอนนี้ทางด้านโซอี้ที่ถูกประกันตัวออกมาแล้วนะครับแต่เธอก็ยังไม่รู้ชะตากรรมของคริสลูกชายของเธอในตอนนี้เลยว่าเขาเป็นยังไงบ้างทำได้แค่ส่งข้อความบอกให้คริสรีบกลับบ้านต่อมาพอโซเฟียทำงานในโรงพักเสร็จนะครับเธอก็ต้องไปหาเฮนรี่ลูกชายของเธอที่เดินทางไปพบหมอตามนัดที่โรงพยาบาลเฮนรี่ขอให้แม่ไปเอาเสื้อที่บ้านให้เขาหน่อยโซเฟียบอกว่าไปเอาไม่ได้เพราะต้องการรู้ว่าหมอจะแนะนำให้เธอดูแลเฮนรี่ยังไงแต่เฮนรี่นะครับก็ยังยืนกรานให้แม่ไปเอาเสื้อมาให้เขาเหมือนเดิมทางด้านเอมม่าเธออยู่ที่มุมหนึ่งของโรงพักนะครับเธอเปิดรูปคู่ของเธอกับชายคนหนึ่งในมือถือดูเหมือนเธอกำลังนึกถึงเรื่องที่เจ็บปวดบางอย่างจากนั้นก็หันมาดูรูปของพีทที่เธอแอบถ่ายตอนเขาไปวิ่งจ็อกกิ้งส่วนเซียหลังจากที่จับตัวคนส่งของที่จู่ๆเข้ามาในบ้านของเธอนะครับจนเขาเกือบจะเห็นศพของคริสที่พ่อแม่กำลังเคลื่อนย้ายอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับชายโชคร้ายคนนี้ไม่ใช่คนส่งของนะครับเขาเป็นเพื่อนบ้านของเธอเองที่ตอนนี้ถูกคลุมหัวแล้วก็ถูกมัดไว้ในห้องน้ำต่อมาพอโซเฟียกลับมาถึงบ้านเธอไม่เห็นจอร์จอยู่ในรถ camper van มันก็ทำให้เธอโมโหมากแล้วเธอก็ได้ไปค้นเสื้อผ้าในห้องของเฮนรี่จนพบว่าเฮนรี่ลูกชายของเธอน่ะกำลังซ่อนเสื้อที่โชกไปด้วยเลือดไว้ในตู้เสื้อผ้าของเขาทำให้โซเฟียงงมากนะครับว่าลูกชายของเธอไปทำอะไรมาจากนั้นโซเฟียก็เข้ามาหาโซอี้แล้วก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่จะมีคนไม่ชอบโซอี้จนนำไปสู่การกลั่นแกล้งใส่ความเธอโดยเอาภาพถ่ายเปลือยกับจดหมายไปใส่ไว้ในตู้ล็อกเกอร์แล้วโซฟีนะครับก็ได้ให้โซอี้จัดทำรายชื่อพ่อแม่ที่ไม่เห็นด้วยกับเธอเพื่อจะได้เบาะแสว่าใครจะเข้าข่ายที่กลั่นแกล้งเธอในคดีนี้ซึ่งโซอี้ก็รับปากนะครับว่าจะขอคิดดูก่อนถ้าเธอนึกออกและพอโซฟีออกไปได้สักพักนิวสามีของเธอก็จ้องมองโซอี้ตาเขม็งทันทีแล้วทางบ้านของเซียนะครับพวกเขาพยายามเคลื่อนย้ายร่างไร้วิญญาณของคริสอีกครั้งแต่พอดีที่ทำงานของโจโจ้เรียกตัวให้เขาออกไปทำงานนอกบ้านเขาบอกเซียว่าอย่าให้ลอเรนแม่ของเธอตัดสินใจทำอะไรเองตามลำพังโดยเด็ดขาดแล้วโจโจ้ก็ได้ออกจากบ้านไป ขณะที่พีทนะครับเขาก็บอกให้ทอมกินอะไรบ้างทอมบอกว่ายังไม่หิวพอพีทออกไปได้สักพักก็มีสายปริศนาเป็นเสียงผู้ชายโทรเข้ามาหาทอมเพื่อเรียกเงิน 5,000 ปอนด์เป็นค่าไถ่สำหรับการปล่อยตัวเจนนี่ทอมก็รีบวิ่งไปดักหน้ารถของพีทและเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังทอมตัดสินใจนะครับว่าจะเอาเงินค่าไถ่ไปให้ชายคนนั้นโดยที่ไม่ต้องการให้ตำรวจรู้เรื่องนี้ด้วยแล้วพอโซฟีมาเจอกับลูกชายที่โรงพยาบาลเธอก็ถามเฮนรี่ว่าทำไมถึงมีเลือดเปื้อนเสื้อของเขาเฮนรี่ก็บอกว่ามีเรื่องทะเลาะกันนิดหน่อยที่งานปาร์ตี้ขณะที่ทอมนะครับเขาก็ได้ไปเบิกเงินสดโดยให้เหตุผลว่าจะเอาไปซื้อรถใหม่จากนั้นก็ได้วางแผนกับพีทโดยพีทให้ทอมเอาเงินไปวางไว้ที่สถานีรถไฟตามที่ชายคนนั้นนัดหมายเอาไว้จากนั้นก็ให้ออกมาทันทีและให้เชื่อมแอปสะกดรอยเอาไว้ด้วยเพื่อให้พวกเขาได้กลับมาเจอกันหลังจากทำตามแผนแล้วตัดมาที่บ้านของเซียนะครับหลังจากที่เธอจับมาตินเพื่อนบ้านผู้โชคร้ายไว้เป็นตัวประกันแล้วเธอก็ตัดสินใจปล่อยตัวเขาไปหลังจากได้ขู่ว่าเธอจะแบล็กเมล์เรื่องของเขาถ้าหากเขาหลุดปากพูดสิ่งที่เขาเห็นในบ้านหลังนี้ให้คนอื่นรู้เธอจะบอกว่ามาตินน่ะเป็นพวกเฒ่าหัวงูที่แอบเข้ามาในบ้านโดยพลการเพื่อแอบดูเธอเปลือยตอนอาบน้ำขณะที่ทางสถานีรถไฟนะครับทอมก็ได้เอาเงินใส่ถุงไปวางไว้ตามนัดจากนั้นก็หลบมาซุ่มดูอยู่ห่างๆเพราะต้องการรู้ว่าชายคนที่เรียกค่าไถ่นั้นเป็นใครแล้วตอนนั้นเองนะครับก็มีชายที่สูบบุหรี่เดินออกจากตู้โบกี้นั้นมาพอดีพีทรีบสะกดรอยตามชายคนนั้นไปทอมก็พยายามตามพีทไปด้วยนะครับจนทำให้พีทต้องตวาดใส่เขาเพราะว่ามันจะทำให้เสียแผนหากชายต้องสงสัยคนนั้นเห็นทอมเข้าพีทแอบสะกดรอยจนออกมาด้านนอกสถานีนะครับพอชายคนนั้นรู้ตัวทั้งสองคนก็ต่อสู้กันแต่พีทก็เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำทำให้ทอมต้องเข้ามาจัดการกับชายคนนั้นได้ในที่สุดทอมก็ถามชายคนนั้นว่าเจนนี่อยู่ไหนเขาบอกแค่ว่าเจนนี่เคยมาที่ผับเฮเว่นทอมถามว่ามากันสองคนใช่ไหมชายคนนั้นยืนยันว่าเธอมาคนเดียวเธอมาตามหาบ๊อบบี้เมื่อคืนก่อนทอมบอกให้พีทเรียกรถพยาบาลแต่ความวุ่นวายก็ไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะว่าทางโรงเรียนโทรมาบอกทอมว่าแคลรี่ลูกสาวคนเล็กของเขาได้หายไปจากโรงเรียนอีกคนหนึ่งแล้วที่บ้านของเซนะครับพอโจโจ้กลับมาถึงบ้านลอเรนก็บอกว่าเซได้ปล่อยตัวมาตินกลับบ้านไปแล้วทำเอาโจโจ้ไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับเซบอกให้พ่อกับแม่รีบจัดการศพของคริสก่อนจะดีกว่าจากนั้นเธอก็ได้เปิด Google Map เพื่อดูพิกัดของทะเลสาบที่ไม่ไกลจากบ้านมากนักและจะได้เอาศพของคริสไปทิ้งที่นั่นทางด้านของทอมนะครับเขาก็ใจคอไม่ดีเรื่องที่แคลรี่หายตัวไปอีกคนเขาเจอกับเอเลนลูกสาวของโซฟีซึ่งก็เป็นเพื่อนของแคลรี่นะครับเอเลนคิดว่าแคลรี่อาจจะไปที่ทำงานเก่าของลาเชลแม่ผู้ล่วงลับของเธอก็ได้ที่มันเป็นมูลนิธิช่วยเหลือเด็กทอมก็เลยตรงไปที่มูลนิธินั้นทันทีนะครับและเขาก็ได้ไปเจอกับเฮเลนเพื่อนบ้านของเขาที่ทำงานอยู่ที่นี่ด้วยแต่ทว่านะครับแคลรี่ก็ไม่ได้มาที่นี่แล้วทอมก็ได้ไปเจอห้องห้องหนึ่งที่ถูกตกแต่งไว้เพื่อรำลึกถึงลาเชลภรรยาผู้ล่วงลับของเขาโดยที่ผู้ดูแลที่นี่บอกว่าทั้งแคลรี่และเจนนี่ชอบมาที่นี่กันเวลาที่พวกเธอคิดถึงแม่โดยที่เรื่องนี้นะครับทอมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ตัดมาที่โซอี้เธอส่งรายชื่อที่ต้องสงสัยว่าจะกลั่นแกล้งเธอให้เอมม่าตรวจสอบ เอมม่าก็ขอบคุณโซอี้ที่ให้ความร่วมมือ จากนั้นเอมม่าก็มาหาโซฟีที่กำลังเฝ้าเฮนรี่อยู่เพื่อเอารายชื่อที่น่าสงสัยว่าจะมีคนแกล้งโซอี้มาให้เธอดูนะครับ และคนที่ 4 ในรายชื่อก็คือคนที่ต้องสงสัยที่สุด ทั้งสองสาวก็เลยเดินทางไปหาคนคนนั้นทันทีทางด้านทอมนะครับหลังจากได้เบาะแสบางอย่างจากภายในห้องที่รำลึกถึงภรรยาของเขามันก็พาเขาไปสู่พิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งหนึ่งที่ลาเชลมักจะพาลูกทั้งสองคนมาที่นี่ทอมตามหาแคลรี่ลูกสาวคนเล็กด้วยความกระวนกระวายใจและเขาก็ได้มาเจอแคลรี่ที่นี่จริงๆนะครับสองพ่อลูกนั่งปรับความเข้าใจกันทอมขอโทษที่พ่อสนใจแต่งานไม่รู้มาก่อนเลยว่าแม่และลูกๆมีโมเมนต์ร่วมกันตามสถานที่ต่างๆทั่วเมืองที่เขาเพิ่งได้รู้ความจริงในวันนี้นี่เองทางด้านสองสาวตำรวจนะครับพวกเธอก็มายังบ้านของผู้ต้องสงสัยรายที่ 4 ในรายชื่อซึ่งก็คือลอเรนแม่ของเซียนั่นเองพวกตำรวจก็ถามว่าลอเรนน่ะเคยมีบาดหมางอะไรกับโซอี้บ้างหรือเปล่าลอเรนก็บอกว่าโซอี้เคยไม่ให้เซียเล่นละครเวทีที่โรงเรียนทำให้ครอบครัวของเธอไม่ชอบขี้หน้าโซอี้เท่าไหร่แต่มันก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องไปกลั่นแกล้งโซอี้และเมื่อไม่ได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมนะครับสองตำรวจหญิงก็ได้กลับออกมาตัดมาที่ทิวลี่น้องสาวของคริสนะครับเธอใจคอไม่ดีเรื่องที่พี่ชายหายตัวไปหลายวันเธอมาบอกนิวพ่อของเธอแต่นิวก็ไม่สนใจอะไรเลยในสิ่งที่ลูกสาวเป็นกังวลเรื่องพี่ชายจนทิวลี่ต้องบอกว่าพ่อไม่เคยสนใจใครเลยแล้วเธอก็ได้หันหลังไปต่อมาทอมกับแคลรี่สองพ่อลูกก็ได้ช่วยกันสืบหาข้อมูลของบ๊อบบี้จากเว็บไซต์จนรู้ว่าบ๊อบบี้เป็นเจ้าของบาร์ชื่อจริงของเขาคืออาร์ชีโรเบิร์ตซึ่งเขามีชื่อเล่นว่าบ๊อบบี้แล้วตอนนั้นนะครับเอลเลนก็ได้มาชวนแคลรี่ออกไปเล่นด้วยกันซะก่อนส่วนโซฟีก็เข้ามาหาทอมเรื่องของเฮนรี่เหมือนกันเธอบอกกับทอมว่าอยากสานสัมพันธ์ต่อกันไปนานๆแต่ทอมก็ยังสังหรณ์ใจเรื่องลูกสาวอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วพอค้นข้อมูลเรื่องโรงเรียนเก่าของลาเชลภรรยาผู้ล่วงลับของเขาแล้วก็รู้ว่าบ๊อบบี้นั้นเคยเป็นแฟนหนุ่มสมัยมัธยมปลายของลาเชลทั้งคู่เคยเรียนที่โรงเรียนเดียวกันนั่นเองต่อมาทอมก็ได้นัดเจอกับพีทนะครับเพื่อจะไปพบกับบ๊อบบี้นั่นก็ทำให้ทอมต้องเผชิญหน้ากับแฟนเก่าของภรรยาเขาบ๊อบบี้เคยอ้างว่าไม่รู้จักเจนนี่มาก่อนจนทอมต้องเอากล้องวงจรปิดในบาร์คืนนั้นให้ดูบ๊อบบี้ก็เลยยอมรับว่าเจนนี่มาที่บาร์เพื่อตามหาเขาจริงๆและเขาก็ยังยอมรับอีกว่าเจนนี่มีใบหน้าเหมือนลาเชลอดีตคนรักของเขามากแต่เขาก็ยังยืนกรานนะครับว่าคืนนั้นเขาไม่ได้เจอเจนนี่เพราะคืนนั้นเขาไม่ได้อยู่ที่บาร์และเขาก็ได้ส่งกระดาษข้อความให้ทอมดูมันเป็นข้อความที่เจนนี่เขียนทิ้งเอาไว้โดยเธอบอกว่าเธอรู้เรื่องจัสมินแล้วและเธอจะกลับมาในคืนถัดไปแต่ว่าเจนนี่ก็ไม่ได้กลับมาที่บาร์นี้อีกเลยและนั่นก็คือทุกสิ่งที่บ๊อบบี้รู้และก็ได้บอกกับทอมไป จากนั้นทอมกับพีก็กลับมาตั้งหลักนะครับเพื่อหาปริศนาว่าจัสมินที่เจนนี่พูดถึงมันคืออะไรแล้วทอมก็ได้ไปเจอรูปถ่ายใบเก่าของลาเชลที่ถ่ายคู่กับบ๊อบบี้พีก็แนะนำให้ทอมไปดูที่รถของลาเชลที่ทอมจะเก็บเอาไว้ให้เจนนี่มันเชื่อมต่อระบบดาวเทียมอยู่ทอมนะครับก็เลยเข้าระบบดาวเทียมของรถลาเชลแต่กลับไม่เจออะไรเลยแต่พีเจอตั๋วจอดรถของลาเชลซึ่งมันระบุว่าจัสมินฮอลซึ่งเจนนี่ก็ได้ไปที่นี่มาแล้ว 2-3 ครั้งแล้วเหตุการณ์ก็ได้ตัดกลับมาที่เจนนี่ก่อนหน้าที่เธอจะหายตัวไปนะครับตอนนั้นเธอกำลังเดินอยู่ที่สถานีรถไฟจนมาเผชิญหน้ากับจอร์จอดีตสามีของโซฟีจากนั้นเธอก็รีบสับเท้าหนีจอร์จทันทีทางด้านของเอมม่าเธอก็มาที่บ้านของโซฟีตอนดึกเธอพบว่าภาพถ่ายที่ใช้ในการกล่าวหาโซอี้นั้นน่ะเป็นภาพตัดต่อจากภาพถ่ายศิลปะเก่าๆจากอินเทอร์เน็ตเป็นไปได้ว่าต้องมีคนเข้าถึงล็อกเกอร์ของโซอี้ด้วยกุญแจและนำรูปเปลือยที่ตัดต่อเสร็จแล้วของเธอไปใส่ไว้ด้านในเพื่อกลั่นแกล้งเธอขณะที่จอร์จอดีตสามีของโซฟีนะครับก็กำลังเก็บข้าวของและเสื้อผ้าของผู้หญิงคนหนึ่งใส่ถุงดำอย่างร้อนรน และที่ทะเลสาบแห่งหนึ่งที่ไม่ไกลนักโจโจ้และเซียกำลังนั่งเรือออกไปเพื่อทิ้งร่างไร้วิญญาณของคริสแต่โจโจ้ก็พลาดท่าตกน้ำไปพร้อมกับศพของคริสนะครับและพอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยสองพ่อลูกก็หนีออกไปอย่างรวดเร็วแต่หลังจากนั้นไม่นานศพของคริสก็ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำขณะที่โซอี้เธอก็ยังไม่รู้ชะตากรรมของลูกชายเธอเลยส่วนทอมกับพีทนะครับพวกเขายังติดตามหาเบาะแสของจัสมินฮอลจนได้รู้ว่ามันคือสถาบันจิตเวชที่มีการคุ้มกันอย่างหนาแน่นจนผิดปกติเป็นไปได้ว่าต้องเป็นที่นี่แน่ๆที่เป็นไปตามข้อความที่เจนนี่หมายถึงว่าสถานที่นี้คือจัสมินแล้ว EP นี้ก็ได้จบลงนะครับติดตามกันต่อเร็วๆนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับหรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่องโดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ35 บาทแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วหรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ